ไป อีกสวยครับแมททึบด้วย แมททึบด้วยแต่ฉีกอย่างนี้ไม่ดีครับฉีกอย่างนี้ไม่ดีครับกลับให้ไวครับกลับให้ไวครับกลับให้ไวครับไม่โดนสวยครับเอาแล้วครับ ต้องดีๆครับต้องตัดสินใจดีๆครับเอาแล้วครับยังไงครับ ยังไงครับโดดก่อนครับเอาแล้วครับ ยังไงครับยื้อกันอยู่ยื้อกันไปยื้อกันมาครับเอาแล้วก็ทืบครับเข้าแมททึบได้ครับเอาแล้วครับสวยครับ เข้าแมททึบได้ไปต่อครับไปต่อพับเลยแล้วกันครับจะออกเฟสจะออกเฟสต้องดูดีๆเขาทืบไหมเขาจะกระทืบไหมเขาจะเข้าเฟสกระทืบไหมกระเท่าเข้าเฟสทืบว่าบ้านฟ้ายังอยู่ครับยื้อได้ เอาละครับอย่างเงี้ยเห็นว่าจะ1 นาทีแล้วยังไม่โดนฮิตแรกเลย คิดเยอะๆครับคิดเยอะๆขอข้ามใส่แล้วครับฟังเสียงตามหลังครับตามหลัง พับเลยครับไม่ต้องไปคิดเยอะพับเลย นั่นแหละครับ เล่นดีๆน่าจะข้ามใส่วิ่งอ้อมนี่โอ้ถ้าเป็นผมผมจะวิ่งอ้อมดึงจังหวะเผื่อเขามาดักเขาขับมาดักจริงด้วยไป ได้อยู่ครับ ไม่โดดครับข้างหน้ามีไม้ตัดเข้าข้างในเล่นไม้แผ่นหน้าไม่ต้องโดดแล้วครับโดนก็โดนครับ โดนก็โดนครับไม้แผ่นหน้ามีครับเอาแล้วครับยาวๆครับไปยาวๆครับหาที่เล่นได้ครับ ไปครับยาวๆครับแล้วไม้รอบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับโดดไปเลยแล้วกันอีก5 วิครับได้ตังค์ครับอีก5 วิแล้วไปงกไม้จังหวะนี้ได้หรือเปล่า3สวยแล้วครับโอ้ยังไม่ได้ไปต่อครับไปถึง2ครับ300 บาทรออยู่ครับอีกนิดเดียวครับค่อยๆข้ามไหมค่อยโดดเลยแล้วกันครับวิ่งไปตรงนี้นายไม่มีครับโอ้โหมีแม่เทพมีแม่เทพเขาต่างทันไหมมองหลังไม่มองครับไม่มองเท่ากับไม่โดนหลอกไฟไม่มองเท่ากับไม่โดนหลอกไฟ1 นาที 46 วิครับ สวยครับ เลือกลายเล่นของตัวเองให้ถูกครับเลือกเป็นรีไซกับ ไลท์ครับ เอาครับพับเลยแล้วกันครับระวังเขาข้ามหน้าต่างใส่ครับหันไปมองหน่อยครับเห็นไหมครับเขาข้ามหน้าต่างใส่ครับเพราะฉะนั้น แล้วเขาจะทืบใส่เขาเนี้ยจะไปไหนไม่ได้แล้วครับ อ้าวมีไม้อยู่มีไม้อยู่มีไม้อยู่ มีไม้อยู่ โอ้นะอันตรายว่ะยืนลายนี้อันตรายสวยครับสวยครับเอาแล้วครับอย่าฉีกนะโอ้ไปฉีกเป็นเรื่องแล้วคราวนี้โดดไปโดนโดดเอ้ยไปแล้วไรเว้ยไปแล้วเว้ย <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โหอีกแค่นิดเดียวเองแต่มันจะไม่ได้โบนัสอยู่แล้วไปครับเลือกลายเล่น พร้อมแล้วย่อครับพับทิ้งเลยครับ ไปครับ ไปครับยาวๆยาวๆครับวิ่งยาวๆรอบเล่นอยู่พับแล้วโดดไลท์ไหมพับแล้วโดดไลท์จะช็อตอย่างเงี้ยคือจะโดนช็อตตรงแบบเนี้ยบ่อยมากครับ จะเนี่ยเห็นปะจะโดนช็อตแบบเนี้ยกันบ่อยมากๆครับซึ่งโอ้โห มันจะไปโดนฟรีนะเห็นไหมครับผมบอกแล้วมันจะไปโดนถ้าเป็นผมนะผมจะพับแล้วผมจะใช้ไลท์ไปเลยครับในเมื่อเขาดูว่าเขาตามมาแบบนี้แล้วอ่ะ พับเลยแล้วกันครับเขาทืบใส่ครับเอาแล้วครับไปไงดีครับวันนี้ไปยังไงดีครับตอนนี้ น่ะเห็นปะกลับมาตายรอบนี้ถ้าเปรียบ กลับกันเมื่อกี้ใช้ไลท์แล้ววิ่งเข้าบ้านใหญ่เลยให้เขาเดินตามยังพอมีโอกาสได้เล่นมากกว่าแบบนี้จริงปะนี่แหละครับผมมองว่ามาตรฐานของ X แต่มันมาตรฐานดีอยู่แล้วเพียงแค่ว่าคนที่ผู้เข้าแข่งขันที่ลงสมัครเนี่ยยังต้องฝึกการชุกอีกเยอะมากและการคิดล่วงหน้า หาเลือกที่เล่นให้ได้ พร้อมแล้วย่อเกมเริ่มครับเอาแล้วครับฉีกครับ ฉีกไปยาวๆครับ ไม้มีไหมมีเล่นครับมีเล่นครับเอาแล้วครับมีให้2แผ่นครับมีให้2แผ่นครับเลือกเป็นไลท์กับรีไซครับเลือกเป็นไลท์กับรีไซครับ เจอเงินอยู่ครับเจอเงินอยู่ครับเจอเงินอยู่ครับจังหวะนี้ แล้วเขาเดินตามมาจะหลอกไฟไปลายนอกนั่นแหละครับหลอกไฟมาแล้วครับ19วิครับเอาแล้วครับ ลงครับเกทิกลงโฟเซนลงซอสลงครับลงหลายคนอยู่ ถ้าวิ่งเข้าบ้านใหญ่ตายนะเนี่ยโอกาสตายสูงนะ เรียบร้อยครับผมบอกแล้วครับเห็นไหม ผมเชื่อผมยังครับ เชื่อผมหรือยังผมบอกแล้ววิ่งเข้าบ้านใหญ่โอกาสตายสูง เข้าใจไหมเขาอยู่ในเฟสเขามี add-on เขาสามารถเดินไวได้แล้วไปดักทางเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องคิดเยอะๆ ไม่ย่อก่อนครับย่อต้องย่อก่อนครับน้อง โอเค เอา killer ไม่รู้ครับว่าจะเริ่มไม่เริ่มครับถ้าย่อคือ killer จะรู้เลยว่าเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับ โดนเลยครับโอ้โหไปโดดใส่เข่าครับแบบนี้21วิ คนที่เท่าไหร่ประมาณจะ50คนละจะ50คนละ เอาแล้วครับน่าจะยื้อกันอยู่เอ้า จบเลยครับ เอาไม่วิ่งอ่ะไม่วิ่งอ่ะเอา โดดเลยแล้วกันไปแล้วจ้า ไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจ้าโดนบล็อกนั่นแหละค่ะบอกแล้วครับต้องลายอะไรดีๆเห็นไหมเยอะผมยังครับ ต้องมองหลังเก่งๆไม่มองหลังโดนบล็อกไปอยู่แล้วครับเมื่อกี้วิ่งไปแล้วเข้าบ้านโดนครับเข้าบ้านโดนมาอาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่โดนบล็อกเรียบร้อยถ้าวิ่งกระตุกแบบนี้ เรียบร้อยจ้า เรียกลายเล่นให้ดี ระวังโดนตีข้ามหน้าต่างนะ พับเลย ไม่เคยแคร์ และยืนรอข้างหน้ามีไม้รองรับครับข้างหน้านั้นมีต่อครับเอาครับน่าจะได้เรื่อยๆอยู่ ได้เรื่อยเอ้า เสียดายจัดเดี๋ยวเขาจะเข้าเฟสแล้วเดินมาดักครับเขาจะเข้าเฟสแล้วเดินมาดักอ่าแหละครับแล้วเขาจะเดินมาดักรอบไม้อาแหละครับนั่นแหละครับ นั่นแหละครับเป็นเรื่องครับ เรียบร้อยครับ ถ้าเป็นผมผมจะพับแล้วผมจะวิ่งเข้าดีแล้ววิ่งออกเข้ากลางแมปไปบ้านใหญ่ พร้อมแล้วไปครับเจ้าที่ไม่พับครับวนก่อน ละครับ ลายขวาสวยไม่เท่าไหร่เห็นไหมถ้าไปลายซ้ายน่าจะสวยกว่า ถ้าไม่พับนี้แล้วใช้ไลท์ก็น่าจะยากแล้ว ของเฟสเขายัดใส่เลยครับ พังครับหนึ่งทียาวๆ ถ้าไปลายขวาน่าจะดีกว่านี้ครับสำหรับผม มีแมทเทพรองรับอยู่ครับ โอ้จะจบตรงนี้ไหมอะ แล้วไลท์ไปเลยแล้วกันครับอุ้ยแล้วตีไม่โดนครับยาวๆครับนิดเดียวครับ ไปครับ และวนมาเขาจะเดินไปบล็อกทางวนกลับไหมครับจังหวะนี้วนกลับไหมจังหวะนี้เขาหลอกมาพับไหมพับได้ 1,000 สวยครับเอาแล้วครับ เอาบ้านใหญ่น่าจะทันแต่เขาเข้าเฟสระวังเขาเดินไวดีๆครับระวังเขาไปบล็อกหน้าต่างดีๆเท่านั้นพอถ้าเขาไม่บล็อกหน้าต่างเขาอาจจะทื่อประตูได้นะ ถ้าอย่างนี้ข้ามไม่ได้แล้วครับโดนบล็อกแล้วครับเป็นเรื่องครับ ตัวเองให้ถูก พร้อมแล้วย่อ เกมจะเริ่ม ไปครับพับเลยครับระวังเขาข้ามหน้าต่างครับ ทืบครับฉีกได้ครับมีแมทเทพเล่นอยู่ มาแล้วครับพับเลยครับพับเลย พับเลยสตันนานด้วยครับสตันเอาแล้วไปยืนรออย่างนี้เขาทืบเขาเข้าเฟสทืบแล้วก็เดินมาดักหน้าดักหน้าไหมครับดักหน้าเข้าลายไม้ไหมดักหน้าเข้าลายไม้โดนหนึ่งทีครับแบบนี้ไปบ้านใหญ่เลยครับ เข้าบ้านใหญ่เลยยาวๆครับ โดดไปก่อนครับข้างๆซ้ายมีไม้ครับเขาข้ามตามมาครับยาวๆไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ยังไงพับก่อนครับค่อยว่ากันครับพับก่อนค่อยว่ากันแล้วพับไม่ได้มองหลังว่าเขาจะตามไม่ตามครับเป็นเรื่องครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ48วิ พร้อมแล้วย่อ เกมจะเริ่ม ไปครับ ระวังเขาดักหน้านั่นแหละครับ ระวังเขาข้ามใส่เขาเดินเขาหลอกลายนี้เอาแล้วครับเขาจะเข้าเฟสแล้วเขาจะข้ามไหม แล้ววิ่งมายาวๆจังหวะนี้ยืนรอหน้าไม้ก่อนครับเชิงหนาๆแล้วพับเลยแล้วค้างอะไรครับโดดได้ครับไปซ้ายครับไปซ้ายมีไม้เล่นครับมีไม้ต่อด้วยครับเอาแล้วครับ ไม้ซ้ายมีไม้เขาจะโดด เล่นแมสหรือเปล่า โดดไปครับจังหวะนี้วิ่งขี่ออกมาเรื่อยๆยาวๆระวังโดนตีทะลุหน้าต่าง ไม่โดนตีทะลุแต่ก็โดนข้ามมาตีฟรีๆหนึ่งทีครับเอาแล้วครับ ไปยาวๆครับ โดดจุกเด็กได้ครับเลี้ยวขวาไม้มีครับแต่น่าจะอยู่รอบนี้ก่อนครับไปต่อไม่ได้ครับ เลือกที่จะวนเขาออกเฟสเดินตามหลังมาจังหวะนี้วนไอ้กล้องรับพับสวยครับเอาแล้วครับเดี๋ยวตีจะติดสวยไปก่อนครับเล่นก่อนสองหน้าต่างครับจังหวะนี้ข้างหน้าก็มีไม้ครับจะพ้นตรงนี้หรือเปล่า
What the fuck?
ระวังเขาจะหลอกโอ้โหแล้วเขาจะ เฟดใส่แล้วอย่าพับนะพับ อยู่ดีครับอยู่ดีอยู่ดีหลอกเฟดไปสวยจังหวะนี้เอานิดเดียวครับหลอกอีกทีไหมหลอกอีกทีโดดจริงนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหน่าจะยากแล้วครับผมว่า ยากแล้วครับ เตรียมเล่นได้พร้อมแล้วย่อเกมจะเริ่ม ไปครับพับเลยครับ เกมมีไม้ต่อครับเขาทืบใส่ครับเอาแล้วครับไปยาวๆครับ ไปยาวๆวิ่งยาวๆไปก่อนนะแบบนี้ แล้วแม่เทพค่อยๆข้ามได้ครับค่อยๆข้ามช้าๆได้ครับแม่นี้เอ้าแล้วไม่ทันครับเอาข้ามใส่ก่อนสิครับอย่างนี้ โอ้โหหนึ่งทีฟรีๆเลยครับ โอ้โหที่เล่นมีแล้วครับ ที่เล่นมีแล้วครับแต่ โอ้ระวังเขาดักหน้าครับระวังเขาดักหน้าครับเอาแล้วครับมาครับเรื่อยๆครับแม้เทพยังมีอยู่31วิผ่านครับ และเขาเดินตามมาจะบล็อกหน้าต่างหรือเปล่าครับจังหวะนี้โดดได้ครับโดดได้เขาจะข้ามใส่ครับนั่นแหละครับเขาจะข้ามใส่ครับจังหวะนี้ออกเฟสเรียบร้อยครับ44วิครับ ที่เล่นกับตัวเองให้ได้พร้อมระย่อเกมพร้อมเริ่ม ไปครับอัพเลยแล้วกันระวังเขาเฟสและข้ามหน้าต่างครับ ค่อยๆข้ามก่อนไหมโดดเลยแล้วกันครับ โดดเลยแล้วกันครับไปยาวๆครับไปเล่นแผ่นซ้ายไหมไม่ครับเลือกที่จะเล่นแผ่นนี้เลือกที่จะเล่นแผ่นนี้ครับ เลือกที่จะเล่นแผ่นนี้เขาได้ยินเสียงเขามาดักเขามาดักโดนอ้อมมาตีโดนอ้อมมาตีตึงๆหน่อยครับตึงๆหน่อยตึงๆหน่อยจังหวะนี้พับเลยแล้วกันครับเอาแล้วครับ ไม่ยึกไม่ยักครับพับเลยก็แล้วกันเขาทืบครับมีไม้เล่นอีกหนึ่งแผ่นครับ เล่นต่อกันได้ครับเขาดักหน้าครับเขาดักหน้าครับเขาอยู่ไหนครับเขาดักหน้าครับยึดดีๆครับยึดดีๆยึดสวยครับเอาแล้วครับไปได้ยาวๆครับไปได้ยาวๆครับยังได้อยู่ยังไม่โดนตีครับยังไม่โดนตีแต่ไปงกเกินครับโอ้โหโดนแล้วหนึ่งทีครับยาวๆ ไปครับ โดดข้ามไปก่อนกับนี่ซวยครับกับนี่ซวยเขาจะเดินไปบล็อกทางครับเขาจะเดินไปบล็อกทางครับนั่นแหละครับเขาจะเดินไปบล็อกทางครับ ยังไงออกเฟสมาเรียบร้อย1 นาทีครับ โอ้โหเอาครับหาจุดยืนตัวเองให้ได้ครับ น่าจะต้องเล่นซ้ายครับ ขวาโล่งครับ เนี่ยแหละครับ น่าจะต้องเล่นซ้ายครับขวาโล่ง แมทเทพ เขาจะเดินมาดักหรือเปล่าครับแบบนี้เขาอยู่ในเฟสเขาเดินไวครับ ค่อยๆข้ามไหมครับโดดเลยครับโดดเลยครับแล้วไปเลยครับโดดแล้วไปเลยครับไปแบบไม่อ้อมค้อมเขาเดินมาดักหน้าเลยครับ เขาดักทางครับโอ้โหแล้วพับช็อตนี้ยังไงครับ โอ้โห แล้วมีไม้ให้ข้ามหน้าต่างไหมครับข้ามหน้าต่างไปก่อนครับแบบนี้เอาแล้วครับเชิงดีๆครับเชิงดีๆเฮ้ย What the fuck เลือกลายเล่นของตัวเองพร้อมแล้วย่อเกมพร้อมเริ่ม นี่ครับ สวยครับ <coughs> คนที่เขาเล่นหนึ่งหนึ่งบ่อยๆเขาจะรู้จังหวะครับเห็นไหมเขาจะนิ่งเขาจะไม่แบบ ไม่แบบว่าลนไม่โลกอะไรนะพับแบบนี้ แล้วจะโดดไม่ทันยังมีไม้ต่อไม้ถือว่าเกิดสวยนะเนี่ยสวยมากแบบว่าเกิดติดกันแบบเยอะอะ สวยครับ ไม้บ้านฟ้าได้ต่อครับแบบนี้ แต่จะไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับจะเข้าบ้านฟ้าไม่ได้โดนดักครับยื้อกันอยู่ตรงนี้ครับ อีลุงตูนังกันอยู่ตรงนี้ครับเอาแล้วครับจะ1 นาทีครับยังไปไหนไม่ได้เอาแล้วครับ ไม้ตรงกลางมีไม้ถึงกลุ่มสุ่มสวยครับไม้สุ่มสวยอยู่ เอาแล้วครับ โดดเลยแล้วกันครับมีไลท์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 ครับเอาแล้วครับโดดหน้าต่างได้ครับ1 นาที 7 วิครับตอนนี้ ยังไหวไหมครับข้างหน้าจะโดนเก็บบัตรลัดเอาครับแบบนี้ จะโดนเก็บบัตรลัดเชิงกันก่อน1 นาที 17แล้วบัตรลัดเยอะบัตรลัดเยอะบัตรลัดเยอะโดดเรียบร้อยครับ1 นาที 22จอก็เริ่มครับไปครับ อัพเลย โดดเลย ไปครับยาวๆ เฮ้ยไม่เข้าไม้เหรอโดดเหรอ โอเคครับได้อยู่โดดไปโดดมาก่อนครับจังหวะนี้สวยครับเอาละครับพับเลยไหมพับเลยครับ ครับเลยครับโดดจริงครับโดดกลับมาอีกทีครับแบบนี้สวยครับเอาแล้วครับ เขายังไม่ทืบนะเขายังไม่ทืบนะฉีกเหรอเรียบร้อยหนึ่งทีเลยฉีก เฮ้ย ฉีกอย่างนี้เลยเหรอ กับเรียบร้อยครับ ไปยึดงกไม้เกินครับ พร้อมแก้ย่อ ระวังเขาเดินมาดักตรงนี้ครับมองเหลี่ยมดีๆเขาจะกั้นหน้าต่างใส่ครับนั่นแหละครับเห็นไหมครับ แล้วไม่พับเขายืนอัดไม้เลยครับแบบนี้พับไม่ได้ครับเป็นเรื่องเลยครับแล้วพับไม้เดินไปต่อยังไงครับ เขาจะเฟดและเดินออกมาหาดักตรงนี้หรือเปล่าครับ เอาอยู่ข้างในครับทืบไม้ครับทืบไม้ครับต้องวิ่งฉีกครับเอาแล้วครับ เขาจะเดินมาดักลายไม้เอาแล้วครับวนดีๆครับวนดีๆครับใจนิ่งๆครับใจนิ่งๆครับใจนิ่งๆใจนิ่งๆอย่างงกเยอะอย่างงกเยอะเชิงเก่งๆเฮ้ยอะไรวะติดอะไรวะ ไปครับข้างหน้ามีแมทเทพครับข้างหน้ามีแมทเทพครับสวยๆครับสวยๆครับสวยๆครับระวังเขาเดินมาดักครับเขาเดินมาดักครับ พับพับครับพับครับเอาแล้วครับฉีกยาวๆครับฉีกยาวๆไปไหนต่อครับฉีกยาวๆไปไหนต่อไปข้างหน้าครับ48วิเขาจะเดินไปดักหน้าครับเขาจะเดินไปดักหน้าครับนั่นแหละครับเขาจะเดินไปโดดได้ครับเข้าบ้านใหญ่ทันผมว่าทันไปยาวๆครับอย่างนี้ไปยาวๆไปยาวๆเลยครับจะ1 นาทีแล้วเอาแล้วครับ มีไม้แมททึบ รองรับอยู่ด้วยครับเอาแล้วครับอย่าระวังเขาเดินมาดักหน้าไม้นะระวังเขาเดินมาดักหน้าไม้สวยครับดับได้โดดกลับแล้วกลับไปโดดครับกลับไปครับวิ่งกลับไปกลับไปโดดอย่าไประวังระวังระวังสวยดักไว้ก่อนเออนิ่งๆนิดเดียวนิดเดียวอึดใจเดียวนี่กั้นไว้นิดเดียวนิดเดียวกั้นไว้หน่อย10 วิแค่10 วิกั้นไว้กั้นไว้กั้นหายใจไว้วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆเขาลอกไปเนียนๆหน่อยตีทิ้งเอาละเว้ยเอาละไอ้อย่าเข้าดีเฮ้ยไม่ดี1 วิโอเค1 นาที 30ครับโอเคครับโอเคสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่สวยครับสวยสวยโอเคอยากแจกก็อยากแจกครับน้อง โอ้โหสุ่มแย่มากทุกคนสวยจัดเลยอ่ะผมบอกเลย เอาครับ อาจจะต้องเชิงและเล่นเอาครับ วิ่งออกยาวๆเลยครับดูดิ สวยจัดไม้ไม่มี วิ่งยาวไปเล่นแผ่นหน้าครับเขาไม่เล่นหรอกรอบนี้โดนหลอกครับเนี่ยครับใช่ครับ ต้องครับ มาดึงจังหวะเอาตรงนี้ครับ โดนไหมหนึ่งทีครับ พับเลยแล้วกันครับ หลอกโดดครับเชิงหนาๆครับเชิงหนาๆโดดเลยหนึ่งทีครับอย่างนี้หนึ่งทีแล้วหนึ่งทีแล้วครับเอาแล้วครับเข้าบ้านใหญ่ทันไหมครับ โอ้เกิดมันเกิดไม่ดีครับสวยอ่ะ ไม้มันเกิดไม่ดีครับ พับไปเซฟไปเลยครับ ข้างหน้าเป็นแมสไลแมสเทพให้เล่นครับแมสเทพให้เล่นแล้วเข้าโดดหน้าต่างได้ไหมโดดหน้าต่างไม่ได้ไม่เป็นไรครับมีไม้ทันครับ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 พับเลยแล้วกันครับ พับเลยแล้วกันครับกลับไปโดดเข้ารอบจุกเด็กได้อีกรอบหนึ่งครับ สวยทุกคนสวยมาก แล้ววิ่งบล็อกทางเข้านี่ออกซ้ายหน่อยสวยครับสวยครับบล็อกทันนะทันครับทันครับสวยครับเอาแล้วครับมีพับเลยไหมครับพับเลยครับมีรอบเซฟให้อยู่ครับโดดสวยครับเอาแล้วครับ ตอนนี้อีก15วิครับอีก15ยื้อได้แค่อีก15วิครับยื้อได้แค่15วิ15วิเขาจะออกเฟสใส่เขาจะออกเฟสใส่เขาจะออกเฟสใส่เจาะสวยครับ8วิเองขอแค่8วินิดเดียวนิดเดียวน้องนิดเดียวนิดเดียวโดดสวยครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวน้องนิดเดียวสวยครับสวยแล้วครับสวยสวยครับโดดหลอกโดดไปอีกครับสวยงามครับเอาแล้วครับรางวัลมาติดๆครับ คือวินวอล์กนาทีครึ่งไงแต่ตอนนี้ก็คือสุดแล้วเหรอ ระดับเกตทิกถึงต้องยอมเอ่ยปากอย่างนี้เลยเหรอวะ ถึงคิวเกตทิกพรุ่งนี้นะเกตทิกอะ คนนี้จูเก่งมากนะจูเก่งที่สุดในโลกแล้วทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวรอดูพรุ่งนี้ได้เลยเกตทิกอะไรเนี่ย จูเก่งที่สุดในโลกแล้วนะ น่าจะทำเวลาที่ดีที่สุดในประเทศไทยอ่ะรอดูได้เลยเกตทิกคนนี้ครับทุกคนแล้วเขาดักไม้ครับหน้าไม้ครับสวยครับเขาดักครับเขาดักครับโดนไปก่อนครับหนึ่งทีครับเอาครับ45วิยิงยาวๆบ้านใหญ่ครับ ไปยาวๆโดนดักหน้าต่างแน่นอนครับแบบนี้น่าจะโดนดักหน้าต่างแน่นอนถ้าบล็อกไม่ได้ครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ยังได้อยู่ยังแข็งยังแข็งยังแข็งไม่เรียบร้อยยังแข็งให้บอกเรียบร้อยตีปากใครบอกเรียบร้อยตีปากแค่นั้นแหละไม่เรียบร้อยครับ ไปครับโอ้โหชุดนี้ แหลวแหลวเลยอะ พร้อมแล้วย่อ ย่อแล้วเริ่ม ระวังระวังวิ่งเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ พับเลย โดด โดด เอายังไม่ออกเฟสแย่แล้ว ไม่แย่ใครบอกว่าแย่ผมตีปาก เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ <laughs> เอาดิ เอ๊ะแต่กูแพ้ทางจัดแบบเนี้ยอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้แอตแตกกูแพ้ทางจัดแค่นั้นเอง อะไรแบบนี้คือเอ็กแตกกูแพ้ทางจัดเอ็กแตกกูชอบแพ้ทางอะไรแบบนี้แค่นั้นแหละ <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ จูแบบว่า ไล่ทิศทางเอ็กแตกชอบแพ้ทางโดดหน้าต่างนอกสวยไปไม้ไปไม้ไปไม้กลับไปไม้ไม้บ้านไฟยังไม่พังครับโอ้ยเสียดายไม้บ้านไฟยังอยู่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเอ็กแตกกูแพ้ทางแพ้ทางจัดแพ้ทางจัดเอ็กแตกกูแพ้ทางจัด เอ็กแตกกูแพ้ทางจัดไล่ทิศทางไอ้เหี้ย โอ้ย ดูแบบนี้ว่านาทีกว่าดูดิไล่ทิศทางอ่ะ เอ็กแต่แพ้ทางแบบนี้นะแค่นั้นแหละไอ้จูเก่งๆเอ็กแต่มันไม่กลัวหรอก อะไรหรือเปล่า ไปครับ เข้าไม้ทันครับเข้าไม้ทันเข้าไม้ทัน เชิงหน่อยเชิงหน่อยพับเลยไม่เชิง มีหน้าต่างอยู่จังหวะนี้จะโดดแล้ววิ่งยาวไหม จะไปเล่นไหมโดดครับโดดแล้ววิ่งยาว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 ไปตรงไหนครับไปตรงไหนดีครับโอ้โหดูดิครับด้วยความที่ไม้มันเกิดห่างไม้มันเกิดห่างแล้ววิ่งยาวไปต่อวิ่งยาวไปต่อมี พับไหมพับเลยไหมพับเลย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 เขาทื่อครับวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆมีไม้อยู่มีไม้อยู่โอ้ส่งมาไม่ดีแล้วเขาบล็อกหน้าต่างครับหน้าต่างเลยหน้าต่างเลยไม้แบบนี้ด้วยมีไม้แบบนี้ด้วยพับพับพับไปไม้พับพับพับสวยสวยสวยวน <laughs> โอ้แล้วอ้อมถังเป็นเรื่อง <laughs> อ้อมถังไฟก็เป็นเรื่องสิครับอย่างนี้โอ้โห อ้อมถังไฟเรียบร้อยเลย